คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกท่านที่ชาวออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้ก็ย้ายเกมที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่เนาะก็คือเกม Battleground Royale นั่นเองนะหรือว่า PUBG นั่นแหละเรียกง่ายๆเลย PUBG นะน้องนะก็วันนี้มีอัตราการแตกมาในตัวกลุ่มบนัทไทม์นะครับผมก็เห็นมันแปลกดีก็เลยอยากมาลองตามดูซะหน่อยนะแต่ทุ่มทุนหนักนะวันนี้นะถ้าใครที่อยากรู้ทุนเท่าไหร่ก็รอนะครับผมใครสนใจเข้ากลุ่มลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผม ก็มาจัดกับเกมที่ ไม่ค่อยได้เล่นนะนานมากๆแล้วนะที่ผมเล่นไป นะครับผมนานแบบนานจริงๆเลยเกมนี้ ผมน่าจะเล่นไปช่วงที่มันออกมาใหม่ๆจากนั้นก็ไม่เคยเล่นอีกเลย นะ ช่วงที่มันเพิ่งเข้าแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยก็เหมือนมารีวิวปกติอะเนาะ แต่พอผ่านช่วงนั้นไปก็ไม่มีแล้วนะไม่ได้เล่นละ นะ เอ้า อุ้ย แม่งเปิดมาเบ็ด30ฟรีเกมเลยเหรอ บ้าปะเนี่ย <laughs> เกมเขาจ่ายดีแม่งก็เสือกไปด่าเขาบ้าอีกเอ้า แต่ดี นะแต่มันเร็วไง ปกติไม่ค่อยเจอเกมที่มันแบบฟรีเกมเร็วให้เราขนาดนี้ถ้าช่วงแรกเราอัด bet สูงอะนะ ล็อกวายแล้วนะ ปั๊บ โอเคล็อก อะไรอะฟรีเกมอะไรอะ อ๋อเป็นวายโอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ยไปได้อีกแล้วน่ะ ดูดิ เอาเว้ย สุดจริงว่ะเปิดมาแม่ง mega win 1,400แล้วว่ะเลิกได้เลยนะเนี่ย <laughs> รู้นะ เลิกได้เลยนะแม่ง1 นาทีนี่แหละเอาเร็วๆอย่างนี้เลย <coughs> เล่นได้ปุ๊บเลิกปั๊บเอามาอีกแล้ว อุ้ยเต็มแผงหมื่นเอ้ยหมื่นที่อะไรละ1,100ขอไปในคำหยาบแล้วนะตกใจจริงเมื่อกี้พูดผิด โอ้โห1,171ยอมนะผมยอมใจจริง ผมยอมใจจริงๆเอาปืนมาอีกล็อกปืนอีกปืนอีกแล้ว เต็มแผง1,100อู้ โอ้เลิก อู้9,000ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว พ่อนะ กูถอนได้ปะเนี่ย เฮ้ยทุกคน1 นาทีฟรีเกม bet 30จ่าย 9,000 อ่ะแม่งไม่ตกใจใครไม่ตกใจก็ให้มันรู้ไปดิ คือในใจผมคิดว่าเต็มที่อ่ะเกมที่คนไม่ค่อยเล่นอย่างเงี้ย500ไม่เกินนะ500บวกลบ อันนี้จบที่หมื่นนู่นนะตีไปหมื่นเลยขาดอีก200กว่าบาทเอง อุ้ย โอ้โหแม่งโคตรคอนเทนต์ โอ้โหอึ้งจริงนู่นนะ อย่าบอกมาอีกอะ ได้ก่อ ได้ก่อ ได้ปะ เฮ้ย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเกมนี้ทุกนะ <coughs> บ้าไปแล้ว bet 30เปิดฟรีเดียวฟรีเดียวด้วย หมุนเดียวด้วยนะ เข้า free game 9,000 อ่ะดวงกูหมดแล้วปีนี้ <laughs> ดวงผมหมดแล้วนะปีนี้นะเอ้ยชอบแอนิเมชันมันขยับว่ะ ต้องซื้อผมว่า free game ต้องซื้อ bet 30ซื้อไปเลย 2,000 ไม่กลัวแล้วยังไงก็กำไรแหละวันนี้ <coughs> นี่ขนาดซื้อไป 2,000 ยังกำไรตั้ง 7-8,000 นู่นนะ โอ้โหมันเกินไปว่ะคุ้มเกินมาก คือผมกดไปเมื่อกี้ผม auto นะ bet 30ไปเนี่ยประมาณ <coughs> 100 กว่าบาท แต่เข้า free game จ่าย 9,000 ก็คือเยอะกว่าเงินที่ผมเอาเข้ามาอีกนะ เงินเราเข้ามาใน 7,000 กว่าเองนะ แต่ 9,000 นี่คือเกินคาดมากนะ โอ้ยยอมว่ะ โอเคลอยตัวแล้วนะตอนนี้คือเล่นยังไงก็ได้ละแต่ว่าก็อย่าให้มันกินกำไรเราเยอะแค่นั้นพอ นะครับผมไม่ต้องเล่นแบบ safe ไม่ต้อง การตรงการตายกันเยอะละ <coughs> ที่เหลือก็แค่ให้ ทุนเรามันยังอยู่ได้เยอะที่สุดนะครับผม <coughs> โอ้เกินอ่ะ เนี่ยเปิดมาจ่าย 9,000 บ้าเปล่า คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกตินะบางคนอาจจะเคยเจอมาแล้วแต่ผมไม่เคยเจอในครั้งแรกเลย คือถามว่าเคยเจอฟรีที่มันแตกโหดกว่านี้ไหมเจอนะแต่ว่าไม่ใช่ช่วงแรกไง คือมันจะต้องแบบมีการแบบ ไล่บงไล่ bet สลับไปนู่นไปนี่ขึ้น bet สูง combo ตู้หมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือ 3-4 หมุน bet 30 free game 9,000 อ่ะพอเท่านะโม้เยอะละนะครับผมแต่ก็โม้ตามที่ตาเนื้อทุกคนเห็นเลยนะไม่ได้โม้แบบเกินจริงนะครับผม โม้ตามที่เห็นเนี่ยของจริงที่ได้กันนี่แหละ <coughs> อุ้ย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ <coughs> โอ้โห ยังไงสิ ตัก ตึก ตัก <coughs> โอ้โห เงียบปะ ไม่มีเลยว่ะ เงียบเลยด้วย <laughs> เงียบเลย จากนั้นน่ะเงียบยาวเลย อุ้ย ไปยาวแล้วด้วยนะ เดี๋ยวผม standby รอจะเลิกละ เดี๋ยวก่อน อุ้ยได้อยู่ ก็ยังมีอยู่นี่หว่า นึกว่าหายไปหมดเลยฟรีเกม ตึกตัก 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 ถ้ามีฟรีอีกนี่ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> ถ้ามีฟรีมาอีกนี่ไม่ใช่แล้วนะ <coughs> ยังไง เงียบเลยดูนะ เดี๋ยวผม standby จะหนีละตอนนี้ เตรียมใจไว้ก่อน เตรียมใจไว้ก่อน แต่มันก็ทรงๆอยู่ประมาณนี้แหละมันไม่น่าลงไปกว่านี้แล้วนะดูดิ พอมันจะลงต่ำกว่า 1,400 1,300 เนี่ยมันโดดกลับขึ้นมา 1,500 กลับขึ้นมา 1,600 เลยนะ เดี๋ยวมันก็ลงแล้วมันก็โดดกลับขึ้นมาอีกอ่ะก็ สรุปเลยละกันแล้วนะ วันนี้เป็นวันที่แม่ง โคตรอิ่มแล้วนะโคตรอิ่มอิ่มจริงเล่นเกมไหนก็แตกไปซะหมดเลย นะ <coughs> เฮ้ย เอ้ย ได้อีกเปล่าได้อีกเปล่า เฮ้ยผมว่าเกมนี้น่ากลับมาย้ำบ่อยๆว่ะ ดูดิ ใช่เหรอวะรู้นะ แล้วไม่ใช่ว่ามาตอนหลังๆมาเนี่ยกูจะถอนแล้วมึงบอกกูถอนไม่ได้นี่ไม่ใช่แล้วนะ อ่ะคิดในแง่ดีไว้ก่อนตอนนี้โอ้โห super mega 2,835แล้วนะ สวยอ่ะก็ประมาณนี้วันนี้จบไปวิกำไรอยู่ที่ประมาณ 10,000 เป๊ะๆเลยแล้วนะ ก็โคตรสวยโคตรสวยถือว่าวันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเต็มอิ่มกับ combo ละผมก็โคตรจุกเลยแล้วนะเพราะว่าหลายวันมานี้ก็จุกเหมือนกันแต่จุกเพราะโดนแดกนะน้องนะ อ่ะวันนี้ถือว่าเต็มอิ่มสุดๆนะตามมาตามกันแตกกันได้นะครับผมเกมนี้เนาะไม่ค่อยมีคนเล่นกันเยอะสักเท่าไหร่อ่ะมันอาจจะมีเกี่ยวข้องกันเพราะว่าคนไม่ค่อยเล่นไงเกมมันก็เลยแบบ หลอกล่อให้คนกลับมาเล่นกันเยอะๆเดี๋ยวพอแม่งคนมาแห่มาเล่นเกมนี้เยอะแม่งแดกอีกแล้วนะอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม